ตแล้วได้ทูลขอบรรพชากับพระสุคตณที่นั้นเอง ก็แลพระพุทธเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระกรุณาทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เป็นศาสดาของมนุษย์โลกกับเทวโลกได้ตรัสกับองคุลิมานโจรในเวลานั้นว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดอันนี้แหละเป็นภิกษุภาวะขององคุลิมานโจรดังนี้ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระองคุลิมานเป็นปัญชาสมณะเสด็จจาริกไปทางนครสาวัตถีเสด็จจาริกไปโดยลำดับเสด็จถึงพระนครสาวัตถีแล้ว เสด็จเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยินว่าณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของพระท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นหมู่มหาประชาชนประชุมกันอยู่ที่ประตูพระราชวังของพระเจ้าปเสนทิโกศลส่งเสียงอื้ออึงว่าข้าแต่สมมุติเทพในแว่นแคว้นของพระองค์มีโจรชื่อว่าองคุลิมานเป็นคนหยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนเลือดปักใจในการฆ่าตีไม่มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายองคุลิมานโจรนั้นกระทำบ้านไม่ให้เป็นบ้านกระทำนิคมไม่ให้เป็นนิคมบ้างกระทำชนบทไม่ให้เป็นชนบทบ้างเขาเข็นฆ่าพวกมนุษย์แล้วตัดเอานิ้วมือร้อยเป็นพวงทรงไว้ขอพระองค์ทรงกำจัดโจรนั้นเสียเถิดครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จออกจากพระนครสาวัตถีด้วยกระบวนม้าประมาณ500เสด็จเข้าไปทางพระอารามแต่ยังวันทีเดียวเสด็จไปด้วยพระยานจนสุดภูมิประเทศที่ยานจะไปได้เสด็จลงจากพระยานแล้วทรงเสด็จไปด้วยพระบาทเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณส่วน ข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วว่าดูก่อนมหาบพิตรพระเจ้าแผ่นดินมคธจอมเสนาทรงพระนามว่าพิมพิสาร ทรงทำให้พระองค์ทรงขัดเคืองหรือหนอ หรือเจ้าลิชวีเมืองเวสาลีหรือว่าพระราชาผู้เป็นปฏิปักษ์เหล่าอื่น พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคธจอมเสนาทรงพระนามว่าพิมพิสารมิได้ทรงทำหม่อมฉันให้ขัดเคืองแม้เจ้าฤทธิราชวีเมืองเวสาลีก็มิได้ทรงทำให้หม่อมฉันขัดเคืองแต่ข้าพระองค์ผู้เจริญในแว่นแคว้นของหม่อมฉันมีโจรชื่อองคุลิมานเป็นคนหยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนเลือดปักใจในการฆ่าไม่มีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลายองคุลิมานโจรนั้นกระทำบ้านไม่ให้เป็นบ้านกระทำนิคมไม่ให้เป็นนิคมบ้างกระทำชนบทไม่ให้เป็นชนบทบ้างเขาเข็นฆ่าพวกมนุษย์แล้วตัดเอานิ้วร้อยเป็นพวงทรงไว้หม่อมฉันจักกำจัดโจรนั้นเสียพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนมหาราชถ้ามหาบพิตรพึงทอดพระเนตรองคุลิมานผู้ปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้า กาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเว้นจากการ ฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการพูดเท็จฉันภัตตาหารหนเดียวประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรมมหาบพิตรจะพึงทรงกระทำอย่างไรกับเขา พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันพึงไหว้พึงลุกลับพึงเชื้อเชิญด้วยอาสนะพึงบำรุงเขาด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารหรือพึงจัดการรักษาป้องกันคุ้มครองอย่างเป็นธรรมข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่องคุลิมาลโจรนั้นเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมจักมีความสำรวมด้วยศีลเห็นปานนี้ได้อย่างไรก็สมัยนั้นท่านพระองคุลิมาลนั่งอยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกพระหัตถ์เบื้องขวา ขึ้นชี้ตรัสบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าดูก่อนมหาบพิตรนั่นองคุลิมาลลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีความกลัว ทรงหวาดหวั่นชรมชาติชูชันแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกลัวทรงหวาดหวั่นมีพระบรมชาติชูชันแล้วจึงได้ตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าอย่าทรงกลัวเลยมหาบพิตรอย่าทรงกลัวเลยมหาบพิตรภัยแต่องคุลิมาลนี้ไม่มีแก่มหาบพิตร ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงระงับความกลัวความหวาดหวั่นหรือลมชาติชูชันได้แล้ว ได้จึงเสด็จเข้าไปหาท่านองคุลิมาลถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านองคุลิมาลว่าท่านผู้เจริญพระองคุลิมาลผู้เป็นเจ้าของเราท่านองคุลิมาลถวายพระพรว่าอย่างนั้นมหาบพิตรพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่าบิดาของพระผู้เป็นเจ้ามีโคตรอย่างไรมารดาของพระผู้เป็นเจ้ามีโคตรอย่างไร พระองคุลิมาลทูลว่าดูก่อนมหาบพิตรบิดาชื่อคัคคะมารดาชื่อมันตนีพระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่าท่านผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาค ขอพระผู้เป็นเจ้าคัคคะมันตนีบุตรจงอภิรมเถิดข้าพเจ้าจักทำความขวนขวายเพื่อจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขารแก่พระผู้เป็นเจ้าคัคคะมันตนีบุตรก็สมัยนั้นท่านองคุลิมาลถือการอยู่ในป่าเป็นวัตรถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรถือผ้าสามผืนเป็นวัตรครั้งนั้นองคุลิมาลได้ถวายพระพรพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าอย่าเลยมหาบพิตรไตรจีวรของอาตมาภาพสมบูรณ์แล้ว ทูลลากลับครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์นักไม่เคยมีมาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทรมานได้ซึ่งบุคคลที่ใครๆทรมานไม่ได้ ทรงยังบุคคลที่ใครๆให้สงบไม่ได้ให้สงบได้ทรงยังบุคคลที่ใครๆให้ดับไม่ได้ให้ดับได้เพราะว่าหม่อมฉันไม่สามารถจะทรมานผู้ใดได้แม้ด้วยอาชญาแม้ด้วยศัตราข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันขอทูลลาไปณบัดนี้หม่อมฉันมีกิจมากมีกรณียมากพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าขอมหาบพิตรจงทรงทราบการอันควรในบัดนี้เถิดลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จลุกจากที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเสด็จหลีกไป ครั้งนั้นเวลาเช้าท่านพระองคุลิมาลครองอันตราสาวกะแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีกำลังเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตอกอยู่ในพระนครสาวัตถีได้เห็นสตรีคนหนึ่งมีครรภ์แก่หนักครั้นแล้วได้มีความดำริว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองหนอ สัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองหนอดังนี้ครั้งนั้นท่านองคุลิมาลเที่ยวบิณฑบาตในนครสาวัตถีเวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสเวลาเช้าข้าพระองค์ครองอันตรสาวกะแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีกำลังเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตอกอยู่ในพระนครสาวัตถีได้เห็นสตรีคนหนึ่งมีครรภ์แก่หนักครั้นแล้วได้มีความดำริว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเศร้าหมองหนอดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนองคุลิมาลถ้าอย่างนั้น เธอจงเข้าไปหาสตรีนั้นแล้วกล่าวกับสตรีนั้นอย่างนี้ว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เราเกิดมาแล้วจะได้รู้สึกว่าแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตหาไม่ได้ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่านเถิด ท่านพระองคุลิมาลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็อาการนั้นจักเป็นอันข้าพระองค์กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่เป็นแน่เพราะข้าพระองค์แกล้งปลงสัตว์เสียจากชีวิตเป็นอันมากพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนองคุลิมาลถ้าอย่างนั้นเธอจงเข้าไปหาสตรีนั้นแล้วกล่าวกับสตรีนั้นอย่างนี้ว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เราเกิดแล้วในอริยชาติจะได้รู้สึกว่าแกล้งปลงสัตว์เสียจากชีวิตหาไม่ได้ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่านเถิดพระองคุลิมาลทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาหญิงนั้นถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับหญิงนั้นอย่างนี้ว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เวลาที่ฉันเกิดแล้วในอริยชาติจะแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตทั้งรู้หาไม่ได้ด้วยสัจจะวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่านเถิดครั้งนั้นความสวัสดีได้มีแก่หญิงความสวัสดีได้มีแก่ครรภ์ของหญิงนั้นแล้ว พระองคุลีมานบรรลุพระอรหันต์ครั้งนั้นท่านพระองคุลีมานหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้วอยู่ไม่นานนักก็กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันไม่มีธรรมอันยิ่งกว่าที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่ได้รู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกมิได้มีดังนี้ก็ท่านพระองคุลิมานได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายครั้งนั้นเวลาเช้าท่านพระองคุลิมานนุ่งห่มแล้วถือบาตรเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีก็เวลานั้นก้อนดินท่อนไม้ก้อนกรวดที่บุคคลขว้างไปแม้โดยทางอื่นก็ตกลงมาที่กายของท่านพระองคุลิมานท่านพระองคุลิมานศีรษะแตกโลหิตไหลบาตรก็แตกพระสังฆาติก็ฉีกขาดเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรท่านพระองคุลิมานเดินมาแต่ไกลครั้นแล้วได้ตรัสกับพระองคุลิมานว่าเธอจงอดกั้นไว้เถิดองคุลิมานเธอจงอดกั้นไว้เถิดองคุลิมานเธอได้เสวยผลกรรมซึ่งเป็นเหตุที่จะให้พึงหมดไหม้อยู่ในนรกตลอดปีเป็นอันมากตลอด100 ปีเป็นอันมากตลอด1,000 ปีเป็นอันมากในปัจจุบันนี้เท่านั้น พระองคุลิมานอุทานครั้งนั้นท่านพระองคุลิมานไปในที่ลับเร้นอยู่เสวยวิมุตติสุขเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าก็ผู้ใดเมื่อก่อนประมาทภายหลังผู้นั้นไม่ประมาทเขาย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดังพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้นผู้ใดทำกรรมอันเป็นบาปแล้วย่อมปิดเสียได้ด้วยกุศลผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจพระจันทร์ซึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้นภิกษุใดแลยังเป็นหนุ่มย่อมขวนขวายในพระพุทธศาสนาภิกษุนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจพระจันทร์พึ่งพ้นแล้วจากเมฆฉะนั้นขอศัตรูทั้งหลายของเราจงฟังธรรมกถาเถิดขอศัตรูทั้งหลายของเราจงขวนขวายในพระพุทธศาสนาเถิดขอมนุษย์ทั้งหลายที่เป็นศัตรูของเราจงคบสัตบุรุษผู้ชวนให้ถือธรรมเถิดขอจงคบความผ่องแผ้วขันติความสรรเสริญคือเมตตาเถิดขอจงฟังธรรมตามกาลเถิดและจงกระทำธรรมตามนั้นเถิดผู้ที่เป็นศัตรูนั้นไม่พึงเบียดเบียนเราหรือใครๆอื่นนั้นเลยพูดถึงความสงบอย่างยิ่งแล้วพึงรักษาไว้ซึ่งสัตว์ที่สะดุ้งและที่มั่นคง คนทดน้ำย่อมชักน้ำไปได้ช่างศรย่อมดัดศรสอนได้ช่างถากย่อมถากไม้ได้ฉันใดบัณฑิตทั้งหลายย่อมทรมานตนได้ฉันนั้น คนบางพวกย่อมฝึกสัตว์ด้วยท่อนไม้บ้างด้วยขอบ้างด้วยแส้บ้าง เราเป็นผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกแล้วโดยไม่ต้องใช้อาชญาไม่ต้องใช้ศัตราเมื่อก่อนเราจึงชื่อว่าอหิงสกะแต่ยังเบียดเบียนสัตว์อยู่วันนี้เรามีชื่อตรงความจริงเราไม่เบียดเบียนใครเลยเมื่อก่อนเราเป็นโจรปรากฏชื่อว่าองคุลิมาลถูกกิเลสดุจห้วงน้ำใหญ่พัดไปมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแล้วเมื่อก่อนเรามีมือเปื้อนเลือด ปรากฏชื่อว่าองคุลิมาลถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะจึงถอนตัณหาอันจะนำไปสู่ภพเสียได้เรากระทำกรรมที่จะให้ถึงทุคติเช่นนั้นไว้มากอันวิบากของกรรมถูกต้องแล้วเป็นผู้ไม่มีหนี้บริโภคโภชนะพวกชนที่เป็นพาลทรามปัญญาย่อมประกอบตามซึ่งความประมาทส่วนนักปราชญ์ทั้งหลายย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอย่าประกอบตามซึ่งความประมาทอย่าประกอบตามความชื่นชม ชิดชมด้วยความสามารถยินดีในกามเพราะว่าผู้ไม่ประมาทแล้วเพ่งอยู่ย่อมถึงความสุขอันไพบูลย์การที่เรามาสู่พระพุทธศาสนานี้นั้นเป็นการดีแล้วไม่ปราศจากประโยชน์ไม่เป็นการคิดผิดบรรดาธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกไว้ดีแล้วเราก็ได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐสุดแล้วนิพพานการที่เราได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐนี้นั้น เป็นการถึงดีแล้วไม่ปราศจากประโยชน์ไม่เป็นการคิดผิดวิชาสามเราบรรลุแล้วคำสอนพระพุทธเจ้าเรากระทำแล้วดังนี้จบเรื่องพระองคุลิมาล พระองคุลิมาลหลงผิดคิดเบื้องต้นเมื่อรู้ตนว่าทำผิดคิดแก้ไข ได้ยึดเอาพุทธธรรมนำสุขใจแล้วพ้นภัยมีสุขล้นจนนิพพานอุปมาเหมือนไม้ต้นที่โดนคดถูกกำหนดด้วยพระธรรมนำสุขสันต์แล้วถูกดัดปลายต้นตรงคงทนทานสุขสำราญด้วยพระธรรมนำสุขเอ่ย จบแล้วค่ะ พระอรหังเมตตาบุญรักษานะคะ